โอเคครับ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับเอาวันนี้นะครับผมจะมาสอนเพิ่มยอดไลค์นะครับใน Facebook นะครับ อ่าสำหรับผู้ชมท่านใดนะครับที่โพสต์ไปแล้วนะครับแล้วมียอดไลค์น้อยนะครับและอยากจะเพิ่มยอดไลค์นะครับอ่าก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับผมก็จะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้เลยนะครับ อ่าคุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับเพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์กันก่อนได้เลยนะครับ อ่าแล้วก็กดเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้นะครับ อ่าเราก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม เค ที เอช ดอท คอม กันแล้วนะครับ อ่าพอเข้ามาแล้วนะครับหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกนะครับก็ให้คลิกมาที่สมัครสมาชิกกันก่อนเลยนะครับ อ่าเขาจะมีเราใส่ชื่อผู้ใช้งานนะครับอีเมลแล้วก็ชื่อจริงนามสกุลนะครับแล้วก็รหัสผ่านนะครับ อ่าข้อมูลตรงนี้นะไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กที่ด้านล่างตรงนี้กันด้วยนะครับสองช่องตรงนี้นะครับ อ่าแล้วก็กดสมัครสมาชิกกันได้เลยนะครับหรือใครที่ไม่อยากกรอกข้อมูลนะครับไปยุ่งยากนะครับก็สามารถสมัครใช้งานนะครับด้วยบัญชี Google หรือว่า Gmail ด้านล่างตรงนี้ได้นะครับ อ่าพอเราสมัครใช้งานกันเรียบร้อยแล้วนะครับก็กดย้อนกลับมานะครับ สำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google นะครับก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างนะครับสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้ก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปนะครับ อ่าเราก็ได้เข้ามาในเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม เค ที เอช ดอท คอม กันแล้วนะครับอ่าพอเข้ามาได้นะครับก็มาดูที่ด้านบนตรงนี้เลยนะครับจะมีหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะครับให้เราเลือกใช้บริการนะครับ อาจจะมีตั้งแต่ Facebook นะครับ Instagram TikTok YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ อันในส่วนวันนี้นะครับเราจะมาใช้ในส่วนของแพลตฟอร์ม Facebook นะครับก็คลิกเข้าไปที่ Facebook เลยนะครับ อ่ะเราก็มาดูที่หมวดหมู่นะครับวันนี้เราจะเพิ่มยอดไลค์นะครับผู้ชมก็เลือกมาเป็นบริการแนะนำรวดเร็วตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็มาดูที่บริการกันต่อนะครับ อันในบริการนะครับก็จะมีอยู่หลายบริการเลยนะครับก็จะมีความเร็วและราคานะครับของบริการที่แตกต่างกันไปนะครับคุณผู้ชมก็เลือกได้เลยนะครับว่าคุณผู้ชมจะเลือกใช้เป็นบริการตัวไหนนะครับ อ่ะผมจะเลือกเป็นบริการตัวแรกตรงนี้เลยนะครับ พอเราเลือกบริการกันเรียบร้อยนะครับด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะเป็นคำอธิบายของบริการนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของลิงก์นะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ Facebook เลยนะครับ อ่ะเราก็มาที่โพสต์นะครับที่เราต้องการจะเพิ่มยอดไลค์เลยนะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์ของโพสต์นะครับด้านบนตรงนี้นะครับ อ่ะเราก็นำมาวางนะครับ ในส่วนปริมาณนะครับคุณผู้ชมอยากเพิ่มยอดไลค์เท่าไหร่นะครับก็ใส่ที่ช่องนี้นะครับ อ่ะผมจะใส่ไปที่หนึ่งร้อยนะครับพอเราใส่กันไปเรียบร้อยแล้วนะครับค่าบริการนะครับก็จะคำนวณมาให้เราอ่าด้านล่างตรงนี้แล้วนะครับคุณผู้ชมก็กดสั่งซื้อเลยนะครับ อ่ะกดสั่งซื้อก็เรียบร้อยนะครับจะขึ้นแบบนี้นะครับอ่ะระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ ต่อมานะครับก็ให้คุณผู้ชมนะมาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อนะครับ อ่ะในหน้านี้นะครับก็จะมีเลขออเดอร์นะที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบริการนะครับที่เราเลือกมานะครับแล้วก็จะเป็นลิงก์ของโพสต์ที่เราใส่เข้ามานะครับอ่ะตรงนี้ก็แนะนำให้คลิกเข้าไปเพื่อเช็คดูด้วยนะครับว่าคุณผู้ชมใส่ลิงก์โพสต์มาถูกต้องหรือเปล่านะครับเพราะถ้าลิงก์โพสต์ไม่ถูกต้องนะครับยอดไลค์ก็จะไม่เพิ่มขึ้นนะครับ ต่อมาจะเป็นวันเวลานะครับที่เรากดสั่งซื้อนะครับแล้วก็จะเป็นสถานะนะครับของเว็บไซต์เนี่ยตอนนี้นะครับขึ้นว่ารอดำเนินการนะครับ ในระหว่างที่เรารอเว็บไซต์ดำเนินการนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดเนี่ยที่ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์กันแล้วนะครับอ่ะแล้วเกิดมียอดจำนวนเงินนะครับไม่เพียงพอหรือว่าเพิ่งเข้ามาใช้งานกันใหม่แล้วยังไม่เคยเติมเงินนะครับอ่ะก็ให้กดมาที่เมนูเติมเงินตรงนี้นะครับ ในเมนูเติมเงินนะครับก็จะมีเราเลือกหลายช่องทางเลยนะครับ ช่องทางแรกนะครับก็จะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะครับ อ่ะคุณผู้ชมก็เลื่อนมาด้านล่างนะครับแล้วก็มาใส่จำนวนเงินที่เราต้องการเติมนะครับอ่ะขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งบาทนะครับแล้วก็กดเติมเงินเข้าไปนะครับ อ่ะเขาก็จะมี คิว อาร์ Code นะครับขึ้นมาเอาสแกนกันแล้วนะครับ ต่อมานะครับช่องทางที่สองนะครับก็จะเป็นการโอนเงินแนบสลิปทุกธนาคารนะครับอ่ะก็คัดลอกเลขบัญชีตรงนี้เลยนะครับแล้วพอทำรายการเรียบร้อยนะครับก็นำสลิปมาแนบด้านล่างตรงนี้นะครับแล้วก็กดยืนยันนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นช่องทางชิวเพย์นะครับในช่องทางนี้นะครับก็จะสามารถนะครับใช้ได้หลายช่องทางเลยนะครับอาจจะมีตั้งแต่การสแกน คิว อาร์ Code นะครับ True Money Wallet นะครับแล้วก็ธนาคารต่างๆนะครับรวมถึงตู้บุญเติมนะครับก็สามารถใช้กันได้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นอังเปา Wallet นะครับแล้วก็คริปโตนะครับ อันไหนในทุกช่องทางนะครับเขาจะมีคำแนะนำนะครับในการเติมเงินด้านบนตรงนี้นะครับอ่ะคุณผู้ชมเลือกเติมช่องทางไหนนะครับก็อย่าลืมอ่านคำแนะนำกันไว้ด้วยนะครับ ต่อมานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ Facebook กันเลยนะครับ อ่ะตอนนี้นะครับยอดไลค์นะมีอยู่ที่เก้าสิบสี่ไลค์นะครับเดี๋ยวผมจะลองกด refresh หน้าจอเนี่ยเพื่อดูว่ายอดไลค์เพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ อ่าตอนนี้ครับยอดไลค์ของเราเนี่ยครับก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับตอนนี้ก็ขึ้นมาถึงสองร้อยสามไลค์กันแล้วนะครับก็ถือว่าขึ้นมาเร็วมากๆเลยนะครับก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีและรวดเร็วเลยนะครับ อ่ะต่อมานะครับพอยอดขึ้นกันแล้วนะครับก็ให้กลับมาที่เว็บไซต์กันเลยนะครับ อ่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆนะครับได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เหมือนกันนะครับ ก็ให้กดมาที่เมนูแนะนำเพื่อนเลยนะครับ แล้วก็มากดคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับแชร์กับเพื่อนๆนะครับหรือว่าคนรู้จักได้เลยนะครับอ่ะโดยใช้เพื่อนๆนะครับหรือว่าคนรู้จักได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์ผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้ตรงนี้นะครับอ่ะคุณผู้ชมก็จะได้อัตราค่าแนะนำกันด้วยนะครับถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะครับ อ่ะและหากว่าคุณผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์แล้วนะครับเกิดติดปัญหาในการใช้อ่าติดปัญหาในการใช้งานนะครับ อ่ะก็ให้คุณผู้ชมนะครับกดมาที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้นะครับ อ่ะเราก็มาที่เมนูติดต่อแอดมินกันเลยนะครับเขาจะมีเราเลือกติดต่อแอดมินนะครับสองช่องทางนะครับ อาจจะมีเป็นตัวช่วยเหลือนะครับแล้วก็ช่องทางไลน์นะครับอ่ะตรงนี้ถ้าเกิดว่าติดปัญหาอะไรนะครับก็เลือกติดต่อแอดมินกันไปได้เลยนะครับ อ่ะและสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีข้อมูลนะครับมาบอกกับคุณผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับอ่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะที่สนใจจะใช้งานเว็บไซต์นี้ครับผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้นะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ